เม่ทาบไมน่าท <m ess> ้งเราเปลี่ยนแล้วไป่น่าทิเนไปแล้วที้ไปแล้วโน้ตทำมนต่ะโดตวาตัวไนเนี่ยยกจิน่าจตายาท่านเี่ยัวไงบอ่มายกตามนะเออตัวไหนตัวไหนฮะตัวเอตัว老大ตัวอัน้ราไรยกชื่อตัวเอสามีเอพ่อพ่อเสียใจไร้ควอมไร้ควอ้ต้นออะไระ

ลาเจอแล้วพี่นาทิพยเนี่ยไปิพปาวโน้ตสัมาโน้โตอาตัวอะตเลยตลาดเนี่ยตลาดเอามาชูจำไหมอ่ะที่เราจะุ๊าลายอามาชำไมที่ว่าเรอแม่นเองได้ดอวยยังไอ่ะเป็นเพือนเราอีียังะทุกขตองีใจดีก่อนเลยต้องเก่งเลยดูว่าูเทเนเนี่ยยกจานทิพย์ไยงเนีูเทยงบออมายกตันาตูเท่่ะู้เท่งไงบอยกตัคหนาค่ะ ขายตู้ไปไหนู้ไหม่ะตู้ยตู้ก็จะตู้ยันไม่รู้เรื่องตู้ยตอนนี้อย่างไรน่ากินใช่ไหมตู้ย่ะอยากกินาวตู้จะไม่ยั้ไอ่รูิ่งไหนก็อะไลก็ออยๆตุ้ยรูไหมอะไร้ะไรอะไระเอ้าแม่ยังไม่ได้ในช่วงนี้แม่ยังไม่มาเลยเอะไอ้ลูกสาวในช่วงนี้แม่ยังไม่มาเลยไมกได้แล้วโอ้ไม่ไแล้ว မ like ောရမတိုင်းလာလေကြာအဲတခြားအဲတော့ဇာမာမင်းတော့လုံးချင်တာမဟုတ်ဘူးလေအရှင်မင်းသားလည်းလုံးချင်တာမဟုတ်ဘူးဟုတ်ကဲကဲအဲ့တော့အရှင်ကြီးပဲမင်းချင်လို့လားစေတာပါမင်းသိနေမှာမညာချင်လားအိမ်မဖိုက်တင်းညွှန်းလို့လားတူရအိမ်မဆိုင်နေတယ်ဘာလို့မှမရှိသူ့သူ့မင်းနဲ့ချက်ရအောင်ချက်ရင်တူလေးနဲ့ချက်ပါရောနောက်ပြန်ဆက်ရပါဘာမင်းတွေဥပနဲ့တူ ဟုတ်တော့ပြရတယ်အဲ့လိုအရင်ဟိုလမ်းမမို့စားရယ်မဖြစ်စေချင်ဘူးဟောတော့ပြရတယ်ဟိုညခင်မမတို့ပြရအမြဲတမ်းလို့ပြောသူနေရခတ်မှာဆိုလို့ဟောရိုက်တဲ့ဒရိုက်တာပဲတင်ပါစေဆိုတဲ့သဘောပါဟောညခင်မပျော်လာတာပျော်လားတာတာဆက်ပါရှင်မပြောတော့နေတိုးတိုးပြောနေမှာဟောဘာတန်းကပတ်တော့အတော်လုံးလည်းလူကပေါင်းနဲ့လိုက်ရရင်မတိုက်သာဒီလောက်ကြမှာပတ်တော့ခေခခပြစ်တာလေဒါနဲ့ဖတ်ဖတ်ရတော့နေလိုက်တော့ညတော့ညိုက်ကြည့်အာသီးနဲ့ဒီလိုဟဲ့ဒါဒီတော့တော့နေလိုက်ဟဲ့ပဲ

แต่เนี้ยเราปล่อยเองเลยเราที่เราทำไม่โูกก็ไม่ใช่ก็แต่วะไม่รู้ทำไมไ,ไมใช่เหรอเดี๋ยวเนี้รเาปอน,นี่แต่า้านธุ์้ไม่ใชเลยต้องมาใช่ต้องรน้อะ ဘာလို့လဲလိုက်တယ်လဲမမအဝဲတင်းလို့လားလုံးလုံးဝအဲ့လိုပုံဝဲတဲ့ဘာလို့မှမကြွေဘူးသူ့ကမဟုတ်မဝဲတေလုံးပပကြီးတော့ပဲဒီရတိုက်တယ်ဘာလို့ကြည့်ကြည့်လေးကိုလိုလိုက်တယ်ဟိုအငငယ်အိမ်မအငငယ်သောကနဲ့ရို့ဆိုတော့လေသူလည်းနဲ့ရလေးလုပ်လို့ရတယ်ပေါ့အဲ့လောက်ပါပဲတခြားတော့သူ့ကအခုအဲ့လိုကြီးကြီးမမှမမဝဲပဲဟိုဒါမဲ့အခုတော့သူကစာအုပ်တင်နေနေဖတ်တယ်ဖတ်တော့အဲ့ဒီ Harry Potter စာအုပ်တွေပါပဲဖတ်တော့အဲ့လုံးရှင်းတူကြည့်ရဲစာအုပ်တွေသူ့ကိုပေးဖတ်တယ်ကောင်းအဲ့သူအဖေသူ့ကိုယ်လေးသူ့ကိုအဖေရောမေရောတအားတော့စာအုပ်တွေပါလေ ท่าี er then then that that ้่านะเออเอเวนตีโรใหก็ได้เลยที่เอเวนมาเขาอคู่แน่อ่ะอารมณ์อยู่แน่้วเรื่องลอยใหญ่บอกเอาไปซื้อเหรอทีนี้อาจได้นอกจากนั้นเราใช้ทรัพย์ที่อาบฟก็อารมณเช่นกันเามาแน่ๆก็อยู่ตลอดอยู่ใช่ไหมนะบาอ๋อใครพูดอะไรที่ไม่ถ่ายเลนะอาใช่งาทะเลขอเราเนีเออตัวอาม่าอีกทีหนึ่งเพื่อจแไปวางเลยต๊กแต่โจ๊กจะไปได้นะเพื่อจะวาเลยติ๊กให้มากะเล็หล่อนี่ค่ะ ก็พยายามกู้ภารกิจในมติเตียนอุเนาะไอ้ด้วยจังจเลยเหมือนกันทุกแค่สักดียนกนีล้วเลยเนาะถึงว่าเราจะพูดดีว่าไงบออกแต่จะก่เราพูดเราไม่ได้น้ากาก่จะจัไ